เราเดินทางกันต่อนะครับ วันนี้นะครับพาเพื่อนๆนะครับ ไปเที่ยวงานเกษตรแฟร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ งานก็จะมีวันที่ 25 กรกฎาคมถึงวันที่ 3 สิงหานะครับ ส่วนวันที่ผมไปก็จะเป็นวันที่ 2 สิงหานะครับ ก็ก่อนวันสุดท้ายนะครับ ผมก็ขับรถเดินทางไปมุ่งหน้า มหาวิทยาลัยทักษิณป่าพยอมนะครับ ที่อำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับ พอขับเข้ามาก็ใกล้จะถึงงานนะครับ งานก็อยู่ฝั่งข้างหน้าเลยนะครับ ครับบริเวณกลางคืนเลยครับ <laughs> กลางคืนก็รถเยอะนิดนึงนะครับ แต่ก็ไม่ใช่อุปสรรคนะครับ ผมก็ขับชิดซ้ายอยู่นะครับพยายามขับไปเรื่อยๆนะครับผม งานอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงนะครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ผมขับก็มาจากบ้านประมาณสัก10 โลนะครับ ผมก็ไม่ไกลมากนะครับ เพราะว่าผมอยู่อำเภอแถวๆตรงควนขนุนนะครับ ก็ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเห็น ดวงไฟในงานเลยนะครับ นี่ไฟอลังการมากครับหน้างานนะครับ นี่ ไฟจัดได้สวยงามมากนะครับผม ก็ขับไปเรื่อยๆก็จะเจอซอย ทางเข้านะครับ ก็จะเลี้ยวทางซ้ายนะครับ ไปออกอีกฝั่งหนึ่งนะครับ ขับไปเรื่อยๆนะครับ และขับไปตรงไป เรื่อยๆนะครับผมก็จะมีดวงไฟเต็มหมดเลยนะครับผมผู้คน ก็ถามว่าเยอะไหมผมว่าน่าจะเยอะแน่นอนนะให้ทุกคนลองดูเองว่าเยอะไม่เยอะนะครับ ไฟอลังการตระการตามากครับตรงนี้ หลอดไฟอลังการนะผมปีนี้รู้สึกว่าอลังการกว่าเดิมอีกครับกับงานเกษตรแฟร์ของเราเลยนะครับ แล้วก็คืนนี้มีคอนเสิร์ตนะครับ ก็เป็นคอนเสิร์ตพี่เตยวิริยานะครับ ก็เดี๋ยวจะนำช่วงคอนเสิร์ตพี่เตยวิริยาเดี๋ยวนำไปดูให้ดูช่วงท้ายนะครับ ผมกับบรรยากาศ บางช่วงบางตอนนะครับผม ขับมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นนี่ครับในถนนมหาวิทยาลัยทักษิณก็จะประมาณนี้เลยครับ จะเป็นโค้งๆเงี้ยจะเป็นวงเวียนเลยนะครับขับไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ครั้งนี้ผมก็มาปีแรกนะครับ ผมมาครั้งแรกของปีนี้เลยนะครับ ผมก็ได้จอดรถมอเตอร์ไซค์ครับเพราะว่าสุดกว่าจะหาที่จอดได้ครับ ที่จอดเต็มต้องมาจอดตรงนี้เลยครับต้องมายูเทิร์นอีกฝั่งเลย แต่ก็ไม่ใช่เป็นก็ไม่เป็นไรผมก็ พอเข้ามาในงานนะครับ ก็ จะเจอนะครับโอ้โหผู้คนก็มาจับจ่ายซื้อของโอ้โหกลับกันเยอะเลยนะครับ ช่วงนี้นะครับ เข้ามาร้านแรกก็เจอร้านไส้กรอกเลยนะครับ ผมนี่ครับผู้คนก็โอ้โหแน่นหนาเลยครับเหมือนงานกาชาดเลยนะครับ ผมไม่แพ้กับงานกาชาดที่ผมไปเดินรอบที่แล้วเลยนะครับ ผู้คนก็โอ้โหผมเดินก็รู้สึกตอนนั้นที่เดินไปโอ้โหอึดอัดมากครับทุกคนนะตอนนั้น แล้วก็ร้านแมลงทอด นะครับร้านทะเลดองเงี้ยนะครับ เยอะเลยครับหลายร้านนะครับ มีร้านนี้ก็อร่อยนะครับ ผมทอดมันกุ้งนะผมเคยมาซื้อกินแล้วโอ้โหอร่อยมากครับผม นี่ครับร้านทอดมันกุ้งนะครับ แล้วคนขายของก็ ของขายเต็มหมดเลยนะครับมีน้ำลำไยนะครับอะไรนี่ก็ของชอบผมเลยเหมือนกันนะครับ โอ้เลือกไม่ถูกเลยนะครับพอเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเจอกับเต็นท์ ใหญ่เลยนะครับ เวทีใหญ่นะครับ ตรงนี้นี่ครับ จุดตรงนี้เลยครับที่เวทีพี่เตยวิริยาจะมาเล่นคอนเสิร์ตคืนนี้นะครับ ก็ฝั่งนี้ก็จะมีการประกวด ธิดา นะครับ ผมธิดาอะไรสักอย่างเนี่ยผมก็จำไม่ได้เลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผมส่วนตรงนี้ก็จะเป็นเครื่องเล่นนะครับ มีม้าหมุนให้เด็กๆเล่นด้วยนะครับ แล้วก็มีชิงช้าสวรรค์ด้วยนะครับนี่เครื่องเล่นก็มีนะครับ ผมที่นี่นะครับ
แล้วตอนนี้ก็เจอไดโนเสาร์ครับผมรีชีวิตได้ด้วยครับเดี๋ยวครับ ใครไม่มา กับงานเกษตรแฟร์นะครับ ตามนาลัยกับมหาวิทยาที่มี วิทยาลัยทักษิณป่าพยอมนะครับ โอ้โหดู สุดยอดไดโนเสาร์จริงครับนี่ มีชีวิตด้วยครับ แน่ๆดู สุดยอดครับเหมือนของจริงมากเลยทุกคนดู ตอนนี้ก็เดินมาได้เป็นบูธ เลยนะครับตอนนี้ ก็จะไปดูฝั่งด้านไหนบ้างนะครับ ผมยังไม่เห็นมุมถ่ายรูปอะทุกคนเดี๋ยวผมลองหามุมถ่ายรูปก่อนนะยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยนะครับเข้ามางานนี้แล้วไม่ถ่ายรูปถือว่าไม่ได้ครับผมอ่ะไปหามุมกันดีกว่าครับทุกคน เดี๋ยวผมให้ดูวอลเลนพี่เขานะนี่ทุกคน จุดแก๊ส นี่ครับ อ๋อ นี่ครับ สุดยอด นี่ครับจุดแก๊สเดี๋ยวผมให้ดูนะ นี่ครับจุดกับแก๊สเอา จับเชือกเลยน้อง เนี่ยสวยเลย เป็นบอลลูน แก๊สนะครับใช้แก๊ส แล้วความร้อนจะขึ้นนะครับ แต่ไม่ต้องกลัวว่าไหม้เลยนะครับนี่ โอ้สุดยอดจริงครับจุดกับแก๊สระบบตัวนี้ นี่ครับเราอยู่กันที่มหาการเกษตรแฟร์มหาวิทยาลัยทักษิณนะครับ ก็ตอนนี้ก็จะไปกันสุดท้ายแล้วพรุ่งนี้ก็วันพรุ่งนี้วันเดียววันสุดท้ายแล้ววันนี้ผมก็มาวันก่อนสุดท้ายเพราะว่าส่วนมากผมจะมาช่วงนี้งาน ก่อนเพราะว่ามันมีงานอยู่ทั้งหมด10มันมีอยู่10วันอ่ะผมเลยต้องมาช่วงนี้แล้วแต่สะดวกว่าเราจะมาช่วงไหนแต่ส่วนมากผมก็จะมาช่วงเกือบท้ายเลยเนี่ยจะมาช่วงแบบนี้
ยังเพิ่งพุ่งแดกตายพวกเราเพใส่เสื้อยืดเกงเล เลเศร้าเอาแกงที่ไม่ชอบลงไม่มาเรียกจนเต็มหอเท้าว่าสุดยอด คนไหนได้พวกอาตาลุงส่งเสียงที่พี่น้องเออ สุดยอด สี่คนเลย สี่คนเลยเหรอ ช่วยหน่อย